สวัสดีท่านผู้ชมครับและนี่คือรายการ G Ghost Ghost บังกล้องถอยไป
<laughs> โอเคโอเค
นั่นแหละ โอเคเราก็อยู่กับรายการ GN Gamer Studio แล้ว <laughs> และนี่ก็คือ
พี่เดมข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้า
What the hell is that? What ใคร โอ้ไอ้สัตว์ ตกใจ แม่งเอ้ยกลายเป็นหมึกสไลด์หนอนเดี๋ยวจับเละ
ปลาหมึก
<laughs> โอเคครับแล้ววันนี้เราก็ไปอยู่กับคุณโก๊ตคุณตังบานาน่าบิ๊กเบิ้มนะครับแล้วก็ยิมหอนซอยทีอ้าวเฮ้ยแล้วกูมาอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเข้าประตูผิด spawn
เอา
โอเคเรากลับมาที่เดิมแล้ว
เอากู ไป
โอเคแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ AI Server นะฮะหรือเซิร์ฟสปอนเซอร์ที่เปิดโคโลให้เราถ่าย GN Survivor กันนั่นเองนะครับผม โอเคเรามาดูดีกว่าว่าภายในเซิร์ฟมีอะไรกันบ้างนะฮะก็ระบบ register เนี่ย
ชิว ชิว
แป๊บพี่เดมแป๊บแป๊บ
ผมลืมบอกไปนะว่าเว็บนี้ไอเซิร์ฟนี้เนี่ยหากคุณจะเข้ามาเล่นมาร่วมเล่นนะก็ต้อง มีการขอ whitelist ในเว็บกันนิดนึงนะฮะผมก็
พี่เดมแป๊บนะ
แต่
แป๊บนะพี่เดม
ไปขอกันนะฮะ
แต่งตัวก่อน
ต้องแต่งตัวเหรอมึงต้องแต่งตัวเหรอกูบอกว่ากูจะเปิดกล้องมึงก็ไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยโอ้โหนี่เลยมึงตัวอะไรเนี่ยโอ้ my god เฮ้ย go go power
Go Go Power Ranger
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะพี่
<laughs> go go Power Ranger <laughs> เฮียเท่สัตว์นะครับมาเป็นลายเลยและนี่ก็คือ
Go Go Power Ranger
อะไรวะเนี่ยหัวอะไรเนี่ยซูชิเหรอ
หมวกกันน็อก
เฮ้ยนี่มันอันนี้มันเข้าปั้นเลยเปล่าวะ เข้าปั้นเลยเปล่า
เขาปั้นเหรอมันเขาปั้นเหรอนะฮะ โอเคเราไปดูในส่วนอื่นกันดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟ AI มีอะไรน่าเล่นกันบ้างก็ชวนน้องๆหนูๆมาเล่นกันผมก็เล่นอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์บ้านผมด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเรามาดู
ซูชิ พี่ผมแบ่งหัวให้
ใครใครไม่ได้บล็อก protect ท้วงเลยนะ
ใครไม่ได้บล็อก protect ท้วงเลยนะฮะอย่างเช่นไอ้ยิมนะครับแต่มันไม่ท้วงนะครับ <laughs> มันได้ของฟรีจากกูนั่นเองนะฮะ โอเคเรามาดูส่วน spawn กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
ใส่เลยใส่เลยพี่ใส่เลย
ก็ถูกตกแต่งจากบล็อกอย่างสวยงามนะฮะแล้วก็จริงๆมันมี
ใส่เลยพี่ตังใส่เลย
texture pack เซิร์ฟนะ texture pack เซิร์ฟ
ฮะ What the fuck
แต่ผมใช้ texture pack ธรรมดาเพื่อความคลาสสิกนะในความชอบของส่วนตัวนะฮะ ก็ที่พิมพ์ Z
ใส่หน้ากากผมใส่ในหัวผมอะ
ข้างล่างนั่นก็แอดมินนะฮะนี่ก็คือแอดมินผู้ใจดีนะครับผู้ที่
อ๋อใส่เลยเหรอโอเค
ให้เซิร์ฟเรามาถ่าย GN Survivor 2กันนั่นเองก็
ฮ่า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 
แล้วเดินไปหาพี่เดช
เร็วๆอ้าว ไม่ใช่ตัวนี้ครับตัวนี้
โดด
ก็เป็นผู้ใจดีก็2คนนั่นแหละนะฮะเป็นผู้ใจดีให้
โดด
เดินไปหาพี่เดชเนม
เซิร์ฟเรามานะฮะถ่าย GN Survivor กันก็ GN Survivor ก็เร็วๆนี้จะเข้า channel นะจ๊ะติดตามมาได้เลยใน EP 6 นะ
จริงล่ะ
กูไม่ได้พูดเล่นหรอก กูพูดจริงๆกูใช้ปากพูดกูใช้คนพูดนะเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้ Google แปลภาษาพูดนะฮะ โอเคเรามาดูในส่วนแรกกันดีกว่าตรงนี้ ตรงมาหน้า spawn คุณจะเจอคำว่า Protect Stone นะฮะซึ่งเซิร์ฟนี้จะใช้หิน Protect ในการคุ้มกันพื้นที่ของท่านนะฮะไม่ให้
No
เจ๊งนะครับหิน Protect ก็ตามนี้นะฮะมี lapis นะฮะ21
แข็งแรง
คูณ 21นะจ๊ะ ก็ราคาประมาณ 1,000 บาทต่อบล็อกการหาตังค์ในเซิร์ฟนี้เนี่ยก็คือ
บาส
ปะ What the fuck What the fuck Oh I see them I see them I see them wow wow block protect block protect โอ้โอ้เนียนเลยมึงสัตว์เอ้ยกูเห็นนะมึงไม่ต้องหลอกกูกูเห็นสัตว์กูเห็นโอ้ผมเห็นผมเห็น
บาท เลยเหรอ
ป๊อปหัน
ไม่มีใคร
ทำอะไรได้ครับ
ป๊อปหัน
ไม่มีใครตื่นเต้นกับกูเลยเลย โอเคแล้วบล็อกต่อไปก็เป็นบล็อกนี้นะฮะก็ตามนี้เลยตามราคาขนาดก็จะสูงตามกันไปนะฮะยิงสูงเท่าไหร่กูก็ยิงแม่งตีไม่ได้ครับแม่งยิงบล็อกนี้ยิงหนักเลย วางปุ๊บตีไม่ได้นะฮะหรือเปล่าหรือว่าตีได้ก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เขาเองนะฮะก็หากเป็นไอ้
อืม สุดยอดมาก
protect ก้อนนี้เนี่ยก็สามารถหาได้ในเมืองนะจ๊ะ โอเคมาดูอีกส่วนดีกว่าอะไรเนี่ย
มันคือป๊อปหันไปบอกวิธีปั๊มอีกพี่
Go
บอกไว้อีปะ Super NPC นะฮะ Super NPC อะไรวะเนี่ย shop <laughs> เอาตอนแรกเห็นเป็นตัว U นะฮะตัว O shop Open Now นะฮะ shop แม่งเปิดเดี๋ยวนี้แล้วนะฮะก็เป็นของขายเอาไว้แลกเปลี่ยนกับ NPC นะกูก็ไม่รู้ว่าแลกยังไงต้องเติม cash หรือว่าอะไรยังไงก็ติดต่อถามแอดมินได้เลยนะฮะ โอเคเราไปดูอีกส่วนดีกว่ามีอะไรกันบ้าง
ดูดูรับอะไรดีปะคะ
<laughs> เสียงมึงทุเรศมากเลยเพื่อนค่ะ อันนี้อะไรวะ
ไอเซเว่นไง
แสดงความคิดเห็นอ๋อนี่คือกล่องแสดงความคิดเห็นนะฮะมึงจะเอากล่องแสดงความคิดเห็น กูแสดงความคิดเห็นแป๊บนะ เดี๋ยว <laughs> กูแสดงความคิดเห็น อย่าทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับกูทำเล่นนะ โอเคมัน
เอาแม่งทำไปแล้ว
มาดูข้างในมันดีกว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นร้านอาหารนะไอ้เหี้ยมีมึงจะสั่งอะไรกินไหม เดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับงานนี้ผมเลี้ยงเองจัดไปจัดไป
มีเงินจ่ายวะน้อง
มีแน่นอนมีแน่นอนเหี้ยเข้าไปกันเลยโอเคมึงจ่ายกันเองนะกูไปละ
แหวนละกู
ไม่มีหนังสือ
โอเคซื้อมือซื้อซื้อมือซื้อนะครับพี่ เรามาดูอีกส่วนเลยดีกว่า
โทกุโบสุ
เอา <laughs> What the เอาอ่ะ
เอาแม่งเกิดอะไรเนี่ยเบื่อโลก
RIP Art เอ้ยมีพระเจ้ามาถึงเฮออยู่ดีว้ามายิ้มหน้าตาสดใส โอเคครับส่วนนี้คงไม่มีอะไรก็คงจะเป็นส่วนฆ่าตัวตายเล่นเลยนะครับสำหรับพวกคิดสั้นนะครับคิดไม่ยาวสมองสั้นนะฮะหัวสั้นนะครับพี่ นั่นไงกูเพิ่งพูดเองไอ้สัตว์
โอ้สุดยอดเลยต้องสมิธพี่แบ็คสมิธ
โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล่องนะฮะแล้วก็มีเตาเผานะฮะส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น enchant room นะฮะ enchant เนี่ย enchant ฟรีนะฮะตายของไม่ตกเวลไม่ตกด้วยนะจ๊ะใครหิวข้าวไม่มีข้าวกินเนี่ยมึงก็เหยียบกระบองเพชรตายเหอะนะครับ แล้วก็เกิดใหม่เอานะฮะมันก็อยู่ตรงข้างสปานี่แหละนะครับผมโอเคในส่วนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย แขนบอร์ดอะไรไม่รู้นะฮะก็มาทำความเข้าใจกันเองผมก็ไม่เข้าใจผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันโจ๊กเกอร์ MC และนี่ก็คือพี่นนท์ของเรานั่นเองนะฮะซึ่งจอยเซิร์ฟมาสดๆเลยไอ้เหี้ย <laughs> จอยเซิร์ฟมาสดๆเลยนะพี่นนท์แกก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้นะจ๊ะพวกเราก็อยู่กันเซิร์ฟนี้นั่นไงโยเนมาเลยโย โย ยิ้มหน่อย
Yo what's up
ถ่ายอยู่ โอเคครับเราไปดูส่วนอื่นกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ
What's up
มีอะไรอีก ตรงนี้ <coughs> คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราลองเดินทาง NPC Shop ไปดีกว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ตรงนี้ตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอกับ อะไรวะ
โอ้เสียง NPC มันเยอะเลยเว้ย
เราคุณว่าคอมมูฟหัวแอดมินหัวไอเทม
อะไรวะเนี่ย เจอกับ อ๋อ หัวไอเทม นี่ฮีโร่บายไอตัวนี้มันไส้เหี้ยขุดเอาไป
หัวแหล่หัวแหล่หัวแหล่
นี่เอาชิบหายแล้วอ๋อ
ซื้อได้ป่ะเนี่ย
Canon Destroy นะฮะเหี้ยตกใจนึกว่าเอ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร เปล่าไม่มีอะไรนะฮะ
ฉันอยากได้จังเลยนะ
เลยช่างแม่งเถอะนะครับโอเคนี่ก็เป็นบ้านใครไม่รู้นะฮะก็จะเป็น ทางเดิ
Wolf Hero by
นเล่นแต่นะครับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นไอ้ส่วนโล่งๆนี่ไม่ต้องถามเลย home zone นะฮะมึงจะสร้างบ้านอะไรก็เรื่องของมึงนะฮะ ก็ sorry ครับใช้คำหยาบ นี่ก็เป็น บ้านหิมะเนาะก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวโอเคเรามาเราโอ้นี่อะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับนะฮะเอ้ามีน้ำหยดด้วยโอ้บ้านนายมีน้ำรั่วด้วยเหรอเนี่ยข้างบนมีอะไรเนี่ย
ตังเราหลงแล้วเหรอเว้ย
<laughs> มึงคิดเหมือนกูไปเยอะ
อ้าวกูก็ว่าแล้วว่าทำไมเหลือแต่ไอ้โกดอะกูโอเคทับ spawn ไปครับทับ spawn ไป
<laughs>
ทับ spawn ไปเจอที่ spawn ครับเจอที่ spawn โอเคต่อไปเราจะมาทัวร์กันอีกทางหนึ่งแล้วกันนะฮะ
มึงนำเลยได้เลยไอ้สัส
เอ้ยข้าง หลัง spawn เป็นนรกเว้ยนะฮะและส่วนนี้ก็จะเป็นเอ้ยกูลืมพูดว่ะ
แล้วน้ำไม่ลกอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นโซนขายของของแอดมินนะฮะ admin shop เป็นพวกขายของขายแร่หามีแร่มีทองหามีแร่มีทองมาสู่ขออะไรก็นะครับ <laughs> ขายตรงนี้ได้นะฮะ
มีรับซื้อของ
โอเค ใช่ฮะ
รับซื้อของ
อะไรนะโค้ด
รับซื้อของแอดมินรับซื้อของ
อะไรเนี่ยอมไมค์อยู่วะเนี่ย
แอดมินรับซื้อของ
เรื่องแบบได้ยินไหมท่านผู้ชม
ฟังเป็น
แอดมินรับซื้อของพี่
อ๋อใส่หน้ากากไอ้ Power Ranger แล้วมันพูดไม่คล่องใช่ปะโอเค
มันเป็นหมวก กันน็อก
Go go Power Ranger
อ๋อเป็นหมวกกันน็อก
จิ้ว
โอเคเรามาดูอีกส่วนดีกว่าส่วนหลังของ นะฮะสปาก็จะมีประตูนรก แล้วก็มีหัวตัวที่อยู่ในนรกนะฮะไอตัวซ้ายกับขวานี่ไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะซ้ายขวาสุดเข้าไปกันเลยนะฮะไปทัวร์นรกกันดีกว่าไปเข้ามากูเร็วเข้ามากูเร็วเยี่ยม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 
อืมสุดยอด
let's go let's go Peter เข้ามาเข้ามา และ
Let's go ต
ยินดีต้อนเอ้ยทำไมกูเดินไม่ได้วะเออได้ละและยินดีต้อนรับเข้าสู่นรกนะฮะในเซิร์ฟนี้
แหมสวยงามนะ
แต่สวยงามจริงครับเป็นนรกที่ว้าวว้าวว้าวกูไม่มีที่ขุดน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกลำธารน้ำใส
หมวกกันน็อกพี่
ตรงนี้คุณจะ Canon
แหม
ยินดีต้อนแหลกน้ำตกนี่สวยงามมากเลยพี่น้ำตกสวยงามมากเลย
Destroy อะนะ โอ้นายเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมมันมีต้นไม้ด้วยนะ
อืม ใช่ทุ่งดอกไม้ด้วยน่ะ
มันมีต้นไม้ด้วยเราหาทางลงกันดีกว่านะ
โอ้
ลงกันอ้าวมึงลงอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
โอเค โอ้โห
ใครจะแข็งกว่ากัน
ตอนแรกกูว่านรกมันก็เป็นนรกแล้วนะพอกูเดินมาโซนนี้เท่านั้นแหละนรกของแท้เลยมึง <laughs> ดูสภาพแล้วเป็นนรกเลย
ต้นไม้ด้วย
นรกโปรเทคซะด้วยนะครับเนี่ย
โคตรนรกเลย
อุ้ยขุดได้ด้วย
เป็นนรกของโอ้ยมีกล่องว่ะมีกล่องว่ะ
เอ้ยเยี่ยม นี่มันอะไรเนี่ยเซเว่นเหรอ
เอา private ครับเอาชิบหายแล้วเอาไงดีวะกล่องตรงนี้มัน
ครับ
ต้องการเจ้าของใช่ไหมครับเนี่ยขโมย
ถ่ายอยู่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 
ถ่ายอยู่ครับไม่ได้ครับเราต้องสร้างเราเป็นคนดีนะครับเมื่อกี้เป็นการล้อเล่นนะฮะโอเคครับเจ้าเอ้ยตังมึงจำบ้านหลังนี้ไว้หลังกล้องเจอกัน
คนดีของสังคมใช่ไหม
หลังกล้องเจอกัน
<laughs> เจอแน่
โอเคครับเรามาดูในส่วนนรกไม่มีเหี้ยอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้ดูครับโอเคเรา กลับ spawn
นี่มัน free running เนี่ย
กลับ spawn ไปดูให้ทั่วครบไป4ทิศอะเราดู2ทิศละมาดูทางซ้ายขวามั้งเหรอ
SPAWN
โอเค ทางขวามีอะไรเนี่ย เฮ้ยทางขวานี่ไปยังวะ
ชั้นสอง login
ทางขวาไปยังวะกด ทางขวามาแล้วมาแล้วซ้าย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 
ไปแล้วไปแล้ว
เหลือทางซ้ายกับข้างหน้าแค่นั้นแหละไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายเอาเฮียวิ่งสวนทางกูหมดเลย
นำไปเลย นำไปเลยขี้ข้อ
ข้างหน้าเป็นโซนขายของของ member
อ๋อเอ้ยพาไปดูหน่อยดิ
มี member มาขายของบ้างไม่ใช่ทางนี้อีกทางนึง
อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย มีแกะด้วย
เฮ้ยตาแอปเบลชิบหายเลยแก
ช่างแม่งเหอะเราไปดู
ทางตัน อยากได้หัวนู้นนะหัวบนสุดอะอยากได้หัวบนสุดอะ
มันคือหัวอะไรอ่ะ
ฮะ อะไร
อ่ะทางตันเหรอไหนวะ
ไม่ใช่อยากได้หัวบนสุดอะ
ไหนหัวบนสุด
มันคือหัวตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ขาวๆอันนั้นนะ
นู่นน่ะใช่
อ่าฮะชอบหัวงอกเหรอ
มันเป็นหัวของอะไรอ่ะ
โอเคเราไปดูทางไหนเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเอ้ย
ไม่รู้ดิพี่
เดี๋ยว
ตามมาตามมา follow me follow me
ตัง <laughs> อีกแล้วว่ะตัง
<laughs> เฮ้ยรีบเร็วรีบโกยแล้ว
มึงหลงเหรอมึงเดินกลับมาทางเดิมอะสปาวมึงอย่าหลงกันสิ กล้วยหอมกับยิ้มอ่อนเดินตามมาตามมาตามมาทางนี้นี่นี่นี่
กูวิ่งไม่ได้
กู
<laughs> กูวิ่ง
มัน
ก็วิ่งไม่ได้
ไม่ได้
มึงคิดเหมือนกูไม่ยิ้ม
ครับแต่ใช้ กูอาศัย speed ของทางเซิร์ฟเวอร์เขานะฮะ โอเคมาถึงกับ admin shop นะฮะก็จะมีบล็อก
อ๋อ
ต่างๆนะฮะขายอยู่ตรงนี้เป็นสีเป็นลายมากมายเลยหากใครอยากจะมาซื้อก็ตามนั้นแหละ
สุดยอดสวยงามตระการตาจริง
แน่นอนครับแล้วก็นี่นะฮะก็เป็นขนแกะสีต่างๆนะฮะ100 บาท10 ลูกนะฮะไม่คุ้มเลยนะฮะ เลี้ยงเองดีกว่านะครับ ตามนั้นแหละนะฮะข้างๆนี้ก็จะมี TNT กับอะไรมากมายนะฮะก็มีถนน ไม่บอกคุณนึกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ยไอ้เหี้ยถนน
เฮ้ย เดิน เดินไปเดินมาแม่งได้
อ้าวไอ้โกดหลงว่ะ
จู่ๆกูก็ได้
ไอ้โกดหลงโอเค
เธอผมเอามาเอาอาหารที่บ้าน
อ๋อรับ TPA แล้วโอเคตรงนี้ก็จะเป็นคงจะเป็นบ้านของแอดมินแหละนะฮะเพราะว่า
มาเอาอาหาร
member ธรรมดา
โอ้ยังสวย
คงไม่สามารถทำอะไรได้อย่างนี้เอ้ย
เอ้ยเนื้อกู
นี่ก็คงจะเป็นส่วนของ shop นะครับ shop ราคาถูกๆนะฮะถูกจนกูไม่มีตังค์จะซื้อนะครับ <laughs> shop ยาจกนะครับถ่ายแล้วฟันดาบนะครับ
ช็อปยาจก ไม่เอาเราไม่เข้าแล้วเรารวยเกิน
<laughs> โอเคครับเรามาดูส่วนอื่นกันดีกว่า โอเค เอ้ยนั่นนี่บ้านใครเนี่ยสวยว่ะ
เฮ้ยแอดมิน ทำบ้านสวยว่ะแข่งกับกูเปล่า
แค่กูเปล่าเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านไอ้ยิมกับผมกันนะครับ
<laughs>
โอเคเอ้ยเนื้อหาในคลิปนี้ก็ถ้าเกิดพูดเสียดสีอะไรก็ขออภัยนะฮะเน้นความบันเทิงไว้ก่อนนะครับผม
อย่าลืมให้อภัยมันด้วยนะ
ครับ
อย่าซีเรียสนะฮะ
ผมก็ต้องกราบขอโทษ
Are you serious นะฮะ
ผมไม่ให้
แอดมินด้วยนะครับ
อ้าวก็ต้องขออภัยนะขออภัยไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดพูดอะไรไม่ดีไปนะฮะ
<laughs> ขออภัยด้วยอมภัยเจ้าไหม
ทำเพื่อความสนุกนะฮะแล้วก็น้องๆหนูๆนะฮะหากใครสนใจอยากจะเล่นนะฮะก็มาเล่นได้เลยเซิร์ฟในตอนนี้นะฮะเวอร์ชั่น 1.7 นะครับ1.7 อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ผมใช้
โอ้
1.75 ขึ้นมานะฮะ
จุดสี่ไหม
.74 ก็ได้นะครับผมหากใครสนใจอยากเล่น
จุดสี่จุดสี่
ดอกจันมาด้วยพี่
เส้นทางนี้มัน
ก็ตาม description ได้เลยนะครับผมจะแนบ IP และ ลิงก์ขอ whitelist ไว้ให้นะฮะลิงก์เว็บนั่นแหละนะครับก็เข้าไปขอ
อืม
ดอกจันดอกจัน
กันเองนะฮะผม
เยี่ยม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 
มีดอกจันด้วยพี่
แน่นอนครับโอเคเราเดินไปเลย
เส้นทางนี้โปรยไปด้วย
ดอกจันวิเศษ
เอ้ย
ดอกไม้
ฮีโร่บายฟรีตลอดเวลา
บ้านใครวะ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 
โอ้โห
What's this my home? Where is my home? Okay, let's go on my way.
เฮ้ยนั่นมันคืออะไรอ่ะคล้ายๆห้างบิ๊กซีเลย
ไหนวะ
What in my name
จะเป็นห้าง
นั่น
นี่ไงบิ๊กซีไอ้ก้นวิ่งไวมะอ้าวกูได้ขนแกะมาจากไหนเนี่ย อ้าว
เออ
วิ่งบวก
ไม่รู้
อะไร
กระโดดเท่ากับเร็ว
เซ
ผมได้เหมือนกันโอ้ไม่เป็นไรโอ้
เอ้า ทุกคนได้
thank you
เนมเนมเนม
ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
อ้าว
มึงได้ใช่ไหมทำไมตูไม่ได้
ผู้ข้างหลังของเจ้ามันมี โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมผมฆ่าตัวหนึ่งก็ drop 40 บาทอะไรเงี้ย ฆ่า2ตัวก็เอานี่ไปกินโอเคเรามาดูดีกว่าอะไรเนี่ยบิ๊กซีเหรอแล้วทางเข้าอยู่ไหนวะ
อื ม
โอ้โห
ซึ่ง
ไม่
โคตรใหญ่เลยทางเข้าอย่างกับ
ต่างประเทศสามารถ
เซเว่น
รูหนู
กูมั่วไม่ใช่บิ๊กซีหรอกอะไรไม่รู้
เฮ้ยบิ๊กซีบิ๊กซีสัตว์บิ๊กซีเห็นไหม
เฮ้ยจริงเหรอโอ้แม่งโอ้โดนประตูหนีปะวะ
บิ๊กซีโอ้บิ๊กซีมีลิฟต์ด้วย
เซเว่นพี่
What
โคตร โคตร
กลัวบิ๊กซี
นี่คือโรงหนังโรงหนังโรงหนัง
ดิจิตอลเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวทางลง
โคตร
ตอนลงมันไม่ค่อยดิจิตอลเท่าไหร่วะ
โคตรดิจิตอลเลยเนี่ย
ช่างแม่งเถอะนะครับโอเคเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อดีกว่าครับเรามาทัวร์เซิร์ฟกันนะฮะหากใคร
โอ้โอ้ ประตูจ๋าเปิดสิประตูลูก
ประตูไม่เปิด
เอาบั๊กเปิดไม่ได้
ไม่เปิด
ไปแล้ว
ไปโอเคครับเนมและผองเพื่อนเราไปทัวร์เซิร์ฟกันดีกว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ย
การเดินทางใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ
หมู
แล้วนั่นบ้านใครและนี่บ้านใครูผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ
หม มันหมา น มันหมานถั่วเซิร์ฟหมาน
ผมขับได้เร็วอะพี่ ผมใส่หมวกกันน็อก
<laughs>
โอ้ยกูยังหาตังค์ไม่หายเลย ในคลิป SB Game อะ
ไอ้ห่า
อะไรเอ่ยเขียวๆไม่ใช่เต่า เฮ้ยกูเห็นโค้กครึ่งซี่
<laughs>
จิปเปอร์
ฮะ
TNT
เฮ้ย
TNT
ว้าวว้าว so beautiful nice building โอ้
เฮ้ยโคก
TNT
โอ้มีโค้กมี TNT ยักษ์ด้วยเจ๋งว่ะ
โคกจริงๆด้วยเฮ้ยอย่าผวนอย่าผวน
เฮ้ยเฮ้ยอย่างสวยอะ
นายเป็นผลงานของทางแอดมินเซิร์ฟเวอร์มั้งก็สุดยอดนะฮะแล้วก็มีโรงปั๊มไข่ไก่นะฮะไอ้เหี้ย ฟาร์มไข่ไก่ <laughs> เดินมาก็ถึงเลย คุณเข้าเขตของฟาร์มไข่ไก่นะฮะ
โอ้
มีเขียนบอกด้วย
Yeah
กะนี่คือการเพาะไก่ไข่กับไก่เนื้อพร้อมกันนะครับไก่ทำให้ไก่มีเนื้อที่แน่นนะครับสังเกตจากการบินของมัน
สังเกตดูการบินของไก่นะฮะทำให้ไก่มีเนื้อที่แน่นและแข็งแรงนะฮะ
เขาไม่มีกล้ามเนื้อ
กลัว กลัวอย่างนี้ทรมานสัตว์เลย
เป็นการฝึกกล้ามเนื้อไก่นะครับไอ้เหี้ยว่ายพอมันมีกล้ามปุ๊บเราก็จะมีเนื้อไว้กินกันเยอะๆนะครับโอเค
เยี่ยวเหนียวอะไรเงี้ย
มีไข่ด้วย
เยี่ยวเหนียวเราไปดูกันส่วนอื่นดีกว่าป่ะ อ้าวแล้วใครลงไป <laughs> ใครกระโดดลงไปข้างล่างวะไม่เกี่ยวโชคดี
ไอ้เหี้ยทรมานสัตว์ใช่ไหม
<laughs> กูไปละ ตรงนี้เป็นบ้านนะฮะ มีซานตาคลอสด้วยครับไอ้เหี้ยกูขอออกนอกเลนแป๊บนึงตรงนั้นสวยนะฮะมีบ้านเฮ้ย
อะไรเหรอ
มีเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฐานะแคลิฟอร์เนียเหรอ
มีต้นคริสต์มาสด้วยใช่
โอ้มีต้นคริสต์มาสด้วย We wish you a Merry Christmas
โอ้โห
เนมเนมเนม
มันเหมือนโบสถ์ เลยน่ะ
Wish you a Merry Christmas เฮ้ย
มันเหมือนโบสถ์เลยน่ะ
เนมเนม
กูตกใจไก่ไอ้เหี้ยตกใจ ฮะ อะไรวะยิม
เฮ้ยเหมือน
คือกูจะบอกเมื่อกี้ว่า
ตัวอะไรอ่ะ
ที่เบิงเรียกว่านั่นต้นคริสต์มาสน่ะมันไม่ใช่คริสต์มาสเลย
อ้าวมันคืออะไร
มันคือต้นสน ต้นนิดเดียวเว้ย
โอเคครับยอม
มันคือต้นสนแล้วเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเย
สนแค่สนแค่
ม
อ่านที่พื้น
ไม่ไม่ไม่
พี่อ่านที่พื้นอ่านที่พื้นพี่เนม
มันคือ เฮ้ยมันคือต้นไม้เว้ยอย่าเถียง
พี่เนมมาตรงผมมันอ่านว่า
Merry Christmas เย้เข้าสู่ปี 2015 นะครับสวัสดีปีใหม่
กลัวไม่ใช่แล้ว
โอเคเรามาดูโอ้ยมีฟาร์มด้วยว่ะ โอ้ so beautiful yeah baby yeah
เหยียบแม่งเลยสัสเอ้ย
เหยียบไม่ได้เว้ยโอ้ยบ้านใครอะสวยๆทั้งนั้นเลยครับอยากจะพาไปทัวร์นะก็เดินมาทัวร์เราเองนะครับผมขี้เกียจ
เอาใครตกหลุมไป
เดี๋ยว ได้กูเต็มนะกูถ่ายเยอะไม่ได้ <laughs> โอเค
ว่าแต่ทางนี้มันจะยาวไปถึงไหนเนี่ย
นี่คงจะเป็นโซนไม่รู้อะลองเดินไปเรื่อยนี่มาทางนี้เดี๋ยว
โอ้โหทำไมแต่ละคนแม่งดีไซน์โหดจังวะ
ดีไซน์โหดทั้งนั้นเดี๋ยวไปดูบ้านผมกันนะครับ
โอ้
<laughs> คุณจะเห็นว่ามันแตก
ดีไซน์
ซึ่ง
ต่าง
เหตุการณ์เดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีหนึ่งจะบ้านผมมันจะมีพื้นที่ในการ
แล้วทางกลับมันทางไหนอะ
พื้นช่างแม่งเถอะ
พี่เนมรอแป๊บหนึ่ง
ครับ
เฮ้ยฉันเจอเอนเดอร์มวยหัว้แคนอ่ะ
โอ my god surprise motherfucker
อู้
ไอ้ยิมแม่งเจอเซอร์ไพรส์กำลังกระโดดอยู่ดีโดนธนูปักปลายหู
แล้วทาง
รอแป๊บหนึ่งพี่เนมเรารับ
เอนเดอร์แมน
TPA ผมนะ
อ๋อ โอเคไป
นี่ตกพื้นตาย
ไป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 
โอ้
โอ้อะไรเขียวๆไม่ใช่เต่าโอ้เต่า I like turtle I don't like turtle no fuck you way I don't like turtle
ฟักอยู่เต๋า
fuck you เต่า fuck you turtle
ไอ้ยิมรับหน่อยไอ้โดน
อะไรเขียวๆไม่ใช่เต่า
แต่อะไรเขียว
รับ ดูมันไม่ระเบิดมาซาด
ดีไงเขียวๆไม่ใช่เต่ามันอยู่ในเขตโปรเทคเว้ยมันยังไม่ระเบิดเว้ย นี่ครับก็หาตังค์ได้ประมาณนี้นะฮะ2ตัวก็ได้ประมาณเกือบ100แล้วนะฮะ
เฮ้ย สะใจครับ
แล้วเนมแต่กูทำไมได้ 0.38
สุดยอดมาก <laughs> มึงลาดกู <laughs> มึงลาดกู
สุดยอดมากนะครับ ซึ่งลาร์ดก็ได้ค่าตามนั้นไปนะ skeleton นะฮะเป็นของกูนะให้อย่าแย่งนะฮะ
ไม่ให้กูไม่ให้
เอา
รับด้วย
ฉันไม่ให้
รับ
แล้ว
ฉัน
ด้วย
มึงไปอยู่ในหลืบดากของต้นไม้ทำไมวะน่ะกูตีไม่ได้
ไม่ให้
เออนั่นแหละ
นี่สุดยอดไหมล่ะ
เดี๋ยวแล้วทางกลับมาทางไหนอ่ะเนมทางกลับทางไหนอ่ะ
ช่างแม่งเถอะทับโฮมไปเอาไอ้เหี้ย
ไม่ทางเดินที่เราไปเมื่อกี้เจอแล้วเจอ
I
ลืมรับ TPA
แล้วเจอแล้ว
believe in the fly
รับ TPA แล้วโอเค
เนมมาเดี๋ยว เนมเดินตรงมาอีกหน่อยตรงมาอีกหน่อย
โอ้จะช้าเลยเนี่ยแล้วบ้านใครเนี่ยเป็นอัมพาตอยู่ตรงเนี้ยไม่เสร็จนะเนี่ยอ้าว
ต รงมาอีกหน่อยตรงมาอีกหน่อย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
อะไร อะไรนายเห็นอะไร
โอ้กูตาย กูตายแค่นั้นแหละไม่มีอะไรบ้าง
TP มาหาผมพี่
<laughs> ตายได้อย่างไรนี่
มา TPA มา TPA มา TPA มา
เซิร์ฟนี้ back ได้นะฮะพิมพ์ back ได้เช็คตังก็พิมพ์ทับ money นะจ๊ะ นี่กูมี1,700
หลา ลาจ้ะ
เป็นแอป
เออฮะ what
โอ้หายไปดวง
ว่าจังไดยิ้มว่าจังได
ผมมี1,200 เอง
เหลือหัวใจ
ทำอะไรกัน
เหลือ
อะไรยิ้มนายอ้าวโอ้โอ้
โอ้ โอ้ fucking man
RIP God
เอาคำ sorry
จุดจุดอ้าวจุดไม่ครบ3จุดเอาให้ครบเฮ้ยตรงนี้สวยว่ะไอสัตว์ว้าวพระอาทิตย์ขึ้นมายืนแป๊บมายืนทำ music แป๊บ
โอ้โหเพลงขึ้นเพลงขึ้นเลยเพลงขึ้นเลย
อ๋อ
โอ
ตึง
้
I'm sorry
I believe can fly
สิเพชรยา
ตาเกีย
กูคิดว่าจะได้เพลงที่ <laughs> กูคิดว่ากูจะได้เพลงที่หรูกว่านี้
โอ้ยเหี้ยรายการกูปัญญาอ่อนดีจริงๆเลยนะครับ โอ
เน
<laughs> เพราะ
เคไม่มีแล้ว
มทางเดินทางนี้
เพลงที่หรูกว่านี้นะครับ
ฮะ
เดินตามทางดีทางเดินทางนี้
ไหนวะทางเดินหายไปไหนแล้วเนี่ยกูเดินออกนอกลู่
ทีมาหาผมก็ได้
มานี่
นอกทางมาทางเดินหายไปไหนแล้วเนี่ย
มานี่ตามมาตาม
กูรู้สึกว่ากูกลายเป็นลูกเสือเนี่ย
กลายเป็นลูกเสือมาเข้าค่ายนะครับเข้าค่ายที่
เดินเขา
AI Server นะฮะ เฮ้ยไหนไหนทางมึงยิ้มไหนเนี่ย
<laughs>
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยนึกถึงนะว่า
ไหนวะ
you say good morning
รับพี่ พี่รับเลย
You say good morning well spent night
ไม่รับหรอก โกดเมื่อกี้นายฆ่า เรา
รับเลยพี่ผมจะพาพี่มา
<laughs> ปอบลิขสิทธิ์
แป๊บแป๊บแป๊บ
To the sunset ไหนอะ เห็นมึงยืน
<laughs> ปอบ
แล้วมันก็มาตัน
สตันมายิ้ม
ลิขสิทธิ์
I
ตรงนี้
เอาวับ วับ
believe I can fly
กูแหลกนะครับตอนนี้กูอัพคลิปอยู่
เซิร์ฟแหลกอะ
โอเคไหน
มันเป็นเซิร์ฟ AI ด้วยพี่แหลก
โอ้ fuck
อ้าว
AI เยอะ
เอาแล้วทำไมทำมาตรงนี้อ่ะ
ไอ้ยิ้มหาย
เฮ้ย
<laughs> กูว่า
เดี๋ยว เมื่อกี้โก๊สมันทีพีมาหาไม่ใช่เหรอทำไมมากลับมาที่เดิมอ่ะ
กูว่า
เฮ้ยโอเค
อะไรวะ
เพราะผม TP เฮียไงดึงพี่มา
โอเคครับตรงนี้คงยังไม่มีหำอะไรแล้วนะครับเราไปดูบ้านเรากันดีกว่านะจ๊ะ เฮ้ยทับ home ทับ home ทับ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
home เอาไปไหนอะ
โอ้ใครมาสร้างบ้านตรงนี้ช่างคิด
สวยสวยร้านค้า
อ้าว ไม่ได้
กูดูเอาร้านค้าเหรอไม่มี
อ้าว
shop อยู่ตรงนี้เลยไหนดูดิมาอุดหนุนซะหน่อยของใครเนี่ย
โอ้โห มึงสร้างได้ยากไรป่ะไก่ที่หาย
ของคุณ ตันวันนะครับ
พี่เนม
ฮะ จับ โอ้ give me give me give me now give me give me let's go give me give me give emerald give me give me
พี่เนมดู ในมือ
Oh fuck man
give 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 เอามาให้กู no ไม่ใช่
Sorry เอาหมวกน็อกแป๊บ
<laughs> โอเค เฮ้ย เราทับ home มาดีกว่าครับโอเคป่ะ
ต้องปิดบังหน้าตาตัวเอง
เราพาท่านผู้ชมไปดูบ้านกันเถอะ
อ้าว
ทับ home นะครับ HOME นะฮะ
ทำไมกู
HOME นะครับ คุณนัดเข้ามาแล้วนะฮะ ทับ home โอเค ทับ home นะจ๊ะ
HOME
What the fuck
โอเค นี่ welcome to GNgamer Home
ยิ้ม รับหน่อย ยิ้มรับฉันหน่อย
Teleport to Home 1 นะฮะยินดี
ยิ้มรับหน่อย
เซ่
ต้อนรับเข้าสู่ GNgamer Home นะฮะ ซึ่งผมก็สร้างเป็นบ้านขี้เปียกอยู่ตอนแรกนะฮะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็ไอ้โค้ดมันก็มาต่อเติมให้ตามนี้แหละ
<laughs> สวยงามตระการตา
มีชั้น2 มีขยายที่มีบ่อน้ำนะฮะ และซึ่งทำไมถึงมีบ้านแถวบ้านผมเยอะแยะไปหมดแหละนะครับผม ซึ่งมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะ อยู่ในเซิร์ฟ ผมก็เอามันมาที่บ้านเนาะ แล้วก็ทีนี้ผมเอาภาพไปเผยในแฟนเพจนะฮะ ในกลุ่มอ่ะ เด็กก็เข้ามาในเซิร์ฟกัน และมัน TPA หาเพื่อนผม เพื่อนผมมันก็ใจดีใจดีแม่งรับแม่งหมดเลยนะฮะ ผลก็เลยออกเป็นอย่างนี้ผลสุดท้ายแม่งก็เหลือที่แค่ 2
<laughs> มันคือปูเป้นั่นเอง
ปราศจากความลับ
ที่ โอเคครับ และซึ่งสิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ ล่องแก่นขนาดจิ๋วนะฮะ <laughs> สิ่งที่แอดมินสร้างนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ แม่งบ้านกูจะกลายเป็นสวนสนุกดรีมเวิลด์อะไรเงี้ย แอดมินเอามาสร้างไว้เยอะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็นบ้านไอ้ต้นนะฮะ
แต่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 
ซึ่งบ้านอาจจะเหมือนบ้านนิดนึง เกือบจะเรียกว่าบ้านแล้วครับไม่ใช่บ้าน
มันคือปูเป้นั่นเองแอดมินบ้านอาจจะเบือนบ้า
นะครับไม่ใช่บ้าน <laughs> กลัวไม่ใช่บ้าน นี่และนี่ก็คือบ้านไอ้ตัง
แต่ว่าตัวเองดูดี
และประตูบ้านกูก็อยู่บนนี้
โน
มึงจะสร้างประตูบ้านทำ
<laughs>
<laughs> อ้าว what อ้าว แหกเลย
What the ชิว
เฮ้ยกูไม่มีขวานว่ะ
ชิว
เผาแม่งเลย
ชิว
เฮ้ย หนีไปครับบานาน่า
ชิว
เดี๋ยวกูไปดูบ้านหน่อยดิ โอ้โห บ้านนี้ตกแต่งนี่สวยงามมาก อ้าว แล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่อ้าวทางนั้นตันว่ะ
นี่รูอะไร อันนี้มันเป็นห้องอะไรของมึงเนี่ย อ้าว อ้าว
<laughs>
ปล่อยคอยไป ซอยคอยแน่ มันบ่ใช่ มันบ่ใช่
นายได้ยินเสียงอะไรไหม
กลัวมึงอ่ะ
เอา
เอ้ย เร็ว กูยิ่งกลัวอยู่เซิร์ฟนี้มี Herobrine ด้วย เอาอะไรวะ ไอ้ยิมทำอะไรเนี่ย ทำลายบ้านไอ้ตังแล้ว โอเค เรามาดูในบ้านเราบ้านผมกันดีกว่านะฮะ
นายเห็นบ้านเราเป็นไร
นี่บ้านโค้ดก็ตกแต่ง มาให้นะฮะ พอสมควรนะครับผม โอเค
อืมใช่ได้ใช่ได้
อ้าว หัวบันไดว่างนี่หว่า แปะหัวตัวเองไว้ดีกว่า โอ้ มันทุเรศจังเลยอ่ะ
พี่เปิดพี่อ่านหนังสือด้วยเหรอ
<laughs> จมูกหายนะครับ
ทุเรศดีจริงๆเลยอะ
โอเค ขึ้นไปดูชั้นบนครับชั้นบน
เปิดอ่านหนังสือด้วยเหรอพี่หนังสือกับฮีโร่บายอะ
ชั้นบนไม่มีอะไร Herobrine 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 นี่หนังสือ Herobrine เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านในคลิป
หนังสือนี่ไงของผมของผม
Herobrine ตามหา Herobrine ในเซิร์ฟ AI กันนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนะฮะ ในส่วนนี้ก็เป็น
สิ่งที่ฉันเห็นเป็นครั้งสุดท้าย
ฟาร์มนะฮะฟาร์มที่ ทำไอ้ยิมมันทำเสร็จสดๆเมื่อกี้เลยนะฮะ ก่อนถ่ายรายการ มันทำสดๆมาเลยนะฮะฟาร์มบันไดนะฮะ
สดๆจากเตา
โอเคปิดไปเถอะ
จากเตาเลยครับ
อ่ะ เรามาดูบ้านโก๊ตบ้างดีกว่า โก๊ต เอานำดิ พาทัวร์หน่อย ไปไหนละ
ซาฟารีเวิลด์
โอเค โก๊ต ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะฮะ อู้ โก๊ตเนี่ยทำบ้านสวยนะเนี่ย เป็นฟาร์มนะฮะ แน่นอนว่าเป็นฟาร์มนะฮะ ไม่ใช่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ดูก็รู้ <laughs> โอเค แล้วเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้างในเนี่ยโกเขาก็ตกแต่งดีไซน์มาอย่างสวยงามนะฮะโอ้เอ้ยมีโต๊ะแก้วด้วยว่ะเจ๋งว่ะโกโต๊ะแก้ว
มีชีวิตแบบไลฟ์สไตล์
แล้ว ก็นอนแม่งตรงนี้เลยนะครับ
<laughs> กลางดินกินกลางทรายเลยนะครับ
ใช่ดิ
เออกลางดินกลางทรายเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อข้างนอกใช่ปะเรามาดูข้างบนกันก่อน
โอ้โห ทำไมทางเข้ามึง
เฮ้ยข้างบนนี่ก็สวยข้างบนนี่ก็สวยต้นไม้มีต้นไม้ที่ยังไม่ขึ้นด้วยยังเป็นต้นไม้เหือ
โคตร
ตาม
หมอยอยู่นะครับใจเย็น
กันขโมยหรือไงวะทางเข้า
ตาม
เอาเรามาดูทางนี้บ้างดีกว่านะฮะในส่วนทางนี้ก็จะเป็นคงจะเป็นทางเรือออกแหละนะครับเฮ้ยแล้วเรือมันชนนี่ไม่แตกเหรอวะ
แม่ง อ๋อนึกว่าสร้างไว้กันขโมย
เฮ้ยไอสัตว์เขามีประตูให้เปิดมึงนี่ดำน้ำมุดกันออกมาเลย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนผมนะส่วนนั้นก็เป็นบ้านใครไม่รู้บ้านไอ้เป้มั้งนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะ
เฮ้ยแล้วทำไมดูจากไกลๆแล้วทำไมบ้านกูมันดูอนาถที่สุดเลยวะ
ไอ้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 
ทำไมบ้านแต่ละคนมันสวยจังวะ ช่างแม่งเถอะนะครับนั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญนะฮะอยู่ได้เป็นพอนะครับอยู่ก็เรียกว่าบ้านนะฮะมีบ้านที่ไม่สวยกว่าเราอีกเยอะนะครับ
แน่นอน มีที่คุมหัว
เราไป
อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับ
ก็พอแล้ว
<laughs> บ้านหลังนี้นะ
เรามาเล่นน้ำตกกันดีกว่าพี่
โอเคแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
น้ำตกเลยพี่น้ำตกกัน
สูงๆน้ำตกเอ๊ลิฟอัพอันนี้แอดมินมาทำให้นะว่างเอา อ๋อนี่ทางขึ้น โอ้ โอ้ God God let's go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  yeah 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 let's go let's go let's go อ้าวเหี้ย
เห็นอะไรกันวะเห็นอะไรกันวะ
โอ้โอ้ฉันเห็นนายด้วยแหละ
ว้าว
What oh God อ้าวไม่ เอ้ยแล้วนี่ไปไหนเนี่ยไอสัตว์รู้แล้ว Nice bro thank you very much
กูเห็นอะไรบินไม่รู้ชมพูชมพู
เกมลงไปก่อนเลยคุณเขียว
อะไรบินไม่รู้ชมพูชมพูอุ้ยกูทับโฮมมากูหลอนหัวตัวเองไอ้เหี้ย เอาหัวตัวเองมาปักไว้หน้าบ้าน แล้วมึงดูสร้างทางเข้าซะอีพิกเลย
อีพิกเวน
โอเคครับอ่ะใครมีอะไรจะไอ้นี่ไหม
นี่ พี่เดฟยืนรอด้านล่างนะพี่
เอออ่ะ โอ้ยกูเห็นอะไรไม่รู้สีน้ำเงินเล็กๆอ่ะ อ้าวมันรอดกันวะทำไมมันโดดมาแล้วมันรอดกันวะเฮ้ยใครอยู่ข้างบนโดดมาดิ
ไม่ใช่เล็กๆนะ เล็ก
ดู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  เบอร์อ๋อ <laughs> What the fuck กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Herobrine มาแถวบ้านกูเยอะนะครับ <laughs> เพราะมีศพคนตายเยอะนี่เองนะ <laughs> โอเคครับติดตาม Herobrine นะครับใน GNgamer Channel ได้ต่อนะฮะเดี๋ยวมี <laughs> กูเจอมาแล้วในเซิร์ฟนี้นะเจอกับตัวเลยนะฮะ
ยืนรอนะพี่ยืนรอมีคลิป
เดี๋ยวเจอกันในคลิป Herobrine หน้าครับผม
เจอแน่ครับ
สั้นๆอยู่ในกลุ่ม GN ด้วยนะพี่
แน่นอนครับอยู่ในกลุ่ม GN ก็มีคลิป Herobrine นะฮะเล็กๆเข้าไปร่วมกันได้ที่ GNgamer Group ทาง description เลยนะครับผม
<laughs> เป็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะเจอนะ
โอเค มายืนเรียงกันกด F5 ถ่ายวิวแป๊บหนึ่งโอเคนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะหมดอะไรจะถ่ายกันแล้วนะฮะในเซิร์ฟก็มีอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็สามารถเข้ามาทัวร์เซิร์ฟ AI ได้ทาง description นะฮะไปขอไปลิสต์ได้ในทาง
สุดย้อยสุดย้อยหัวคอดกันเลยอ่ะ
description นะฮะผมจะใส่ description ให้นะฮะแล้วใครกระโดดเอาหำมาถูกับจมูกกูเนี่ยนะครับ <laughs> โอ
<laughs> มึงเกิดอารมณ์อะไร
เคครับมึงเกิดอารมณ์อะไรนะฮะเพลง Minecraft ขึ้นแล้วโอเคคงไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ ผมติดตาม GN Survivor ทาง GNgamer Channel กับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บูม
บ๊ายบาย
Banana TV นะครับ <laughs> เสียงบาย Banana TV
<laughs> ไม่ใช่เลย
City shining bright.